ดีที่ได้เห็นน้องๆและแบรดสวมอุปกรณ์ป้องกันเพราะตรงนี้มีหลอดทดลองสองอันที่มีพลังวิทยาศาสตร์ที่สุดยอดจริงๆเลยล่ะครับอของ
อ๋อ
นี่ฟองอ่ะใช่แล้วครับใช่ครับและนี่คือพลังที่เพิ่งปลดปล่อยโอเคน้องๆถอยไปข้างหลังหน่อยได้ไหม
ฟอง <laughs> ระวังหน่อยระวังหน่อยนะ
เอาละครับอันนี้ครับอ่าถ้าคุณอยากจะจับฟองพวกนี้ไว้ในมือโดยที่ไม่ทำให้มันแตกอะฮะ
อ๋อไม่ทำให้แตกล่ะคะเนี่ยอ๋อ
ไม่ทำให้แตกพร้อมนะ
ค่ะค่ะ
อ่าฟองข้างบนอ่ะอ่าเนี้ย
โอเค <laughs> อ่ะมันแตกหมดนะ <laughs> ดูสิ
มันลอยไปแล้วคุณคิดแบบนั้นใช่ไหมเว้นแต่ว่าคราวนี้คุณต้องลองอีกครั้งแต่ให้ฟองมันอยู่ในอากาศสักหน่อยนะครับ
เออใช่ค่ะ <laughs> อ๋อแล้วมันนานแค่ไหนอะคะเนี่ย มันนานแค่ไหน
ให้เวลามันหน่อยพยายามจับฟองที่มันลอยอยู่ด้านบนน้องๆครับถ้าน้องอยากลองก็เชิญได้เลย ว้าวดูสิ
อ๋อใช่มันไม่แตกแล้ว
ว้าวโอ้โห
ไม่เลยเห็นไหมไม่
ด้วย เออมันเป็นฟองพิเศษประเภทไหนกันล่ะคะเนี่ยคะดรู
ถูกต้องเพราะมันเป็นฟองพิเศษครับพวกมันมีส่วนผสมพิเศษนะฟองพวกนี้ถ้าพวกมันลอยอยู่ในอากาศให้ลอยอยู่สักนิดนึงพวกมันจะยิ่งแข็งมันก็เลยทำให้คุณจับมันได้นั่นเองนะครับที่หัวคุณก็มีฟองธรรมดานะฮะ
<laughs> โอ้ อ๋อนี่นี่นี่มันเกาะที่เสื้อคลุมได้ <laughs> เห็นไหม อ๋อฮะใช่
คุณจะทำให้มันเป็นรูเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่คุณแตะพวกมันด้วยมือที่แห้งมือคุณจะดูดซึมน้ำบางอย่างจากมันมามันจะเป็นรูในฟองแล้วมันก็แตกไม่ใช่แบบพวกนี้นะครับ
อ๋อ